สวัสดีครับ วันนี้ Sandto จะพาน้องๆมา แกะ
อืม
อือที่มือตัวเองนี่แหลมมากเลยนะเนี่ย จั่วเลยนะ เอ้าไม่เห็นมีอะไรเลยอ๋อ
ไม่มีอะไรมันปิดล็อกประตูกระจกไว้ฝั่งนี้
อ๋อเดี๋ยว มันยึดกระจกไว้อ๋อนี่กระจกอ้าแล้ว
มันล็อกแค่กระจกหรือว่าข้างหน้าหรือเปล่าเนี่ยอยู่ข้างหน้านี้หรือเปล่า
อ่า อืม อืม
มันอยู่ข้างหน้ากระจก
อาการมัน ไฟมันค้างนะทุกคนแล้วก็ ปุ่ม ปุ่มกดเหมือนเหมือนกดได้นะแต่ว่าไม่ทำงานนะผมแล้วก็ ตัวแสดงผลแบตเตอรี่นี่ก็ไม่ทำงาน
เออชาร์จแบตก็ไม่มีเข้า
แต่ว่า ชาร์จเข้าปกติเราเอาหลอดไฟเล็กๆมาต่อใช้ไฟตรงนี้ก็ใช้ได้ปกตินะผมชาร์จไฟได้ปกติ แต่อย่างอื่นนี่กดไม่ได้เปิดไม่ได้นะไฟก็จะค้างอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนนะผม เรามาแกะดูซิว่า เราจะถอดสายแบตเตอรี่ออกแล้วมัน จะหายไหม ย่อ มันจะพังกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ย ไหน ไหนไหนตรงนี้ อย่างนี้ โอ้เป็นรอยอือ
โอ้แตกเลย
เอ้ยเป็นรอย เออมันไม่ใช่เป็นรอยนะมันแตกเลยนะเนี่ยอืมนู้ยเงี้ยง่ายๆเองแงะยังไงหักได้เนี่ย
เป็นไรหรอก
อ๋อแงะไม่เป็นเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ
ลวงได้กระจกหลุดแล้ว
ทำงี้แล้วก็
แตกอีกอืมอืม
ปึ๊กอย่างนี้ทำงี้แล้วก็ ปึ๊กอย่างนี้
โอ้ หลุดแล้วกระจกอ่ะดึงขึ้นดิกระจก
อ่าจำไว้นะกระจกไปทางไหน เดี๋ยวดูก่อนกระจกมันมีตรงนี้ ไอ้ตัวเลขเนี้ยมันอยู่ทางปุ่มกดนะ เออเอ้า
กันนี่ไงมันมาข้างหน้า
อ๋อ <laughs> โอ้ยอันนี้ เดี๋ยวนะ
ถูกแล้ว
อันนี้คืออะไรเนี่ยทำไมมันนิ่ม
ก็มันรองกระจกไง
อ๋อ
ขารองกระจกมัน
เฮ้ยอย่ากดดิ
เอาวางไว้ดิวางไว้ตรงนี้
เอาปูผ้าดีกว่าปูผ้าดีกว่า
หากระสกปรก
เออเป็นไรละ
นั่นแหละ
อ่ะ
เอาแล้วจะรู้ได้ไงอะไรเสีย
ทีนี้
นี่ไงปุ่มกดตรงเนี้ยลองนั่นดู
ไขควง นี่อย่าไปจับดิ ถอดง่ายๆเอาบอกถอดไม่เป็น
ถอนง่ายอะไรยังไม่รู้เลยอะไรเสียเนี่ยมันไม่ออกเลยอะ
ไหนปุ่ม น่ะปุ่ม ปุ่มก็กดได้
มันกดได้แต่ไฟมันไม่ขึ้น
อ่าเรามาถอด
วันเสียวงจรมันเสียแน่เลยวะ ใครซ่อมได้วะฝาก ส่งซ่อมนะ
หื ทำยังไง
ไม่รู้เอาอะไรมาเต็มเต็มตรงไหนไม่
เรา เราแค่ ขันไขควงผิดไปจิ้มตรงนั้นแล้วก็ช็อตแล้ว
มันชอบกระดับหมดแล้วดิ
อืม
ว่ามันเนี่ยวงจรมันเสียนั่นแหละเนี่ยวงจรตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย
ไม่รู้ดิเป็นไรเสีย
ดึงขึ้นจะดึงขึ้นยังไง
เดี๋ยว ต้องเอาตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้ล่ะเอาตัวนี้เป็นยางเฉยๆอืมทีนี้พี่จะยกนะ
จะดึงไม่ได้เป็นยางกด
มันจะช็อต
ถ่านมันหรือเปล่าก็แรกก็แรกก็แรกเนี่ยโอ้ถ่านกระตีดเดียวเองสามก้อนเอง
อืม
เออ
มันจะช็อตเราปะเนี่ย
ไม่รู้ดิ
นี่คือแบตเตอรี่
ว่าอยู่ว่าแบตเตอรี่ ขยบไปขยับมา
ตอนอ้อมยกอะนะ
เออล็อกแรกล็อกแรกมันเกี่ยวกันไหม
เดี๋ยวดิ
แบตเตอรี่ต้องแน่นไม่ใช่เหรอ
อืม
อันนี้มันล้อแร่ล้อแร่ล้อแร่ไงเอาอะไรมาแปะอีกดิ
อืม ทีนี้เราจะต้อง เอาสายไฟออก
สายไฟมันสว่างเนี่ยเหรอ
ไม่เราจะต้อง
เส้นนี้หรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวใช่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 
นี่เนี่ย
เนี่ยสองเส้นเนี้ยแต่ทีนี้มันไม่ได้เสียบไง
เอาแล้ว
เราจะต้องบัดกรีออกไง เดี๋ยวไม่งั้นเราตัดแล้วก็ต่อใหม่
ตัดไปเลย
ตัดต่อเอาดีกว่า
ไม่ได้ใช้แล้ว
มา
มันแบตมันเสื่อมมันติดตลอดเนี่ย
เรา เราว่าจะบัดกรีนะแต่ว่า ทีเนี้ย เออเดี๋ยวแผงมันจะเสีย เราไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่เราจะตัดเอาเดี๋ยวเราจะมัดเอาก็ได้ครับผมอ่ะถ้ามันช็อตพี่อ้อมถีบพี่เลยนะ หนึ่งอยากจะตัดระเบิดเลยอ่ะสองสามอืมเป็นไง
เออมันดับเส้นเดียวเนี่ยเนาะ เส้นเดียวเนี่ยเราใจไฟ
เอาก็ไฟแบตเตอรี่ไปไง
อ่ะเหรอ
ทีนี้
ต่อมาเองมันก็สว่างอีกดิ เอาแบบไม่ให้มันสว่างแล้วอะ เนี่ยทำไมไม่ตัดไอ้พวกเนี้ย
หืม
เส้นไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยวสิ รอดูช่างเขาก่อนสิ เอาดูนะทีนี้ มาจับหน่อย
มันก็ติดเหมือนเดิมนั่นแหละ
จับเลย อ่ะทีนี้ อ่าเราจะเอาสาย
มันจะ เป็นไรไหมเนี่ย
โอ้โหไม่ต้องขนาดนั้นไม่ช็อตหรอกจับ
<laughs>
จับนี่จับนี่
ไม่จับหรอกมันไม่ตก
กลัวอะไรขนาดนั้น
ไม่กลัวหรอกเลย
ทีเนี้ยเราจะต่อเหมือนเดิมครับผมถ้าไฟไม่ติดนะแสดงว่ามัน ใช้ได้มัน reset ใช้ได้แต่ถ้าไฟติดเหมือนเดิมก็คือมันน่าจะพังแล้วหนึ่ง เห็นไหมเนี่ยเห็นสายไหมเนี่ย สองสามนานใช้ได้แล้ว
ข้าว่าถ่านมันหลวมหรือเปล่าวะ มันก็แรกแรกแรกๆเอามาใหม่มันยังไม่มันไม่เป็นไรนะ มาใหม่อ่ะแรกๆไปตากแดดอ่ะ
อืม
มันไม่ลอกแรกลอกแรกนะนึกว่ามันหลวมด้วยหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าหดมา ข้าหดมาสิ ถ้ามันใช้ได้ปกติก็ไม่เห็นจะเปิด มันจะเปิดแต่ดวงเล็กๆ
ใช้ได้ปกติก็ต้องใช้ไงเพราะซ่อมซ่อมรถอันนี้ไม่ได้ใช้
อ่ะทีนี้กดนะ กดนะ นั่นเป็นไง
อ๋อ แสดงว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรล่ะ
กดนะ
มันค้างเหรอ ไฟไม่พอ ถึงตากแดด ไฟสว่างเนาะ
ไม่พอเลยอ้อมชาร์จไฟเกิน ตากแดดเยอะจัด ไม่ดูเลเวลแบตเลย ตากแดดอ่ะ
ให้มันลดละแค่เหลือแค่หนึ่งตึกหนึ่งหนึ่งขีดอ่ะแล้วค่อยตัด
เอ อ
อันนี้สามขีดสองขีดค่อยไปตัด
อันนี้เราจะเป่าได้ไหมเนี่ย แบตมันจะระเบิดไหมเนี่ย
<laughs> หิ้วไปแล้วมันลอกแรกลอกแรกอ่ะ เขาว่าขันอาจจะมีส่วนด้วย
ไม่มีส่วนเรา
มีมันลอกแรกลอกแรกแค่ขยับก็ลอกแรกลอกแรกมันหลุดเองนะเดี๋ยวก็หลุดกาวมันไม่มาตรฐานพ่อมาให้นะ
จะพูดอย่างนั้นออกสื่อไม่ได้
เอาสามเอ็น
พูดอย่างนั้นออกสื่อไม่ได้นะ
ครับ ดึงดีๆ แน่แล้วมั้งคราวนี้ ติดด้านบนอีกไหม
ด้านบนติดทำไม
เนี่ยติดตรงนี้อีก
ไม่ต้องติด จะไปติดกับอะไรแล้ว กดนี้ อันนี้ก็แผงกดลง อ่ะ ทีนี้ ใส่แผงไป
ให้มันเข้าไป ให้มันเข้าปุ่มดิปุ่มนี่นะ
อืมไม่รู้
นี่นะให้มันโดนปุ่มตรงนี้ นี่แหละขยับขึ้นอีกเดี๋ยวกดไม่ได้อีก ให้มันตรงๆดิ ตรงๆตรงกลางปุ่มเนี่ยโทนสีส้มเนี่ย
ทำไมมันตึงอะ มันดันไม่ค่อยไป
ผ่านหรือว่าเรานั้นหรือเปล่า
เดี๋ยว
ตึง
แบตออกมัน แบตมันเบี่ยงไปนู่นหน่อย
หรือขยับไปข้างหน้าดิ สายไฟมันตึง ดึงไปอีกไม่ได้เหรอ
ได้แล้ว อืม
นี่แหละ
ไหน ไหนไอ้โค้ง มา กรอบแล้วน็อตหายไปไหนเนี่ย
ตรงรูไหม
ลองแล้ว
ตรงรูก็ได้น็อตมีกี่ตัวไม่รู้ นั่นมีแค่สองตัวเองเหรอ
อืม
เอาทำไมมีตั้งหลายรูอ่ะ
สาม มีสาม
อ้าวแล้วไปไหนหมดอ่ะ
มีสามหรือมีสองวะ
มีอยู่ เอาแล้วนี่ล่ะนี่ไงไม่ตรงรูด้วยนี่อ่ะนี่อีกสองรู
อืม ไม่มี มันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น
อ้าวทำไม มันมีน็อตแค่สองตัวนั้นเนี่ย
เออมีแค่นั้นแหละ
เอาแล้วมันทำเผื่อทำไมขนาดนี้
เปลืองน็อตไง
เอาใส่ดิ
นู่นไง
ไหนเออมันโดนผ้าเกี้ยเลย มันร่วงหรือเปล่าคาอยู่ตรงนี้
ดูอีกดิ
มันไม่ตรงรูนะฝั่งนู้นน่ะนั่นนั่นน่ะ
หาอีกดิ
มันโดนเสื้อหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวน็อตตรงอื่นมาก็มานี่เรามี เป็นกล่องนะครับผม อ่ะ ใส่
ได้ไหมน่ะ มันใหญ่มันยาวเกินเขาใส่หน่อยเดียวเองเดี๋ยวมันแตกนะ บังคับมันอ่ะ อ่ามันได้ไม่ได้แล้ว เขาใช้คลิปเดียวไม่เป็นไรหรอกมีสามน็อตแล้ว
ตัดที่
แย่เลย อ้วนนั้นมันก็ใหญ่โพดเอานี่ นี่เอาเนี่ยพอดี
อืมจะใหญ่ๆเลย ได้มาจากไหน
นี่ไงในกล่องเนี่ยเยอะแยะ
มันจะไม่ยาวอีกเหรอ
ยาวเหรอเออมันยาวนี่นี่นี่ตัวนี้นี่นี่เอาออก
อืม
นี่อ่ะพอดีเท่ากับตัวตะกี้เลย เดี๋ยวมันจะแตกเดี๋ยวบังคับมัน เอาตัวนี้สั้น เอาตัวนี้สั้น
เดี๋ยวอีก
อันนี้สั้น
ขาดอีกหนึ่ง
นี่ไง
โอ้อันนี้มันก็ใหญ่นะ
เออเอาเอาตัวนี้เอาเอาตะกี้ไม่ใช้ไซส์ตะกี้หรือวะ
ยาไซส์นี่มา
หมดแล้วมั้ง ยังมีอีกเหรอ
เดี๋ยวดิ
อ่ะนี่ไงเยอะแยะ
อ่ะ เราหาน็อตขันยึดทุกตัวแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแต่ตอนแรกที่ขันนะน่าจะมีแค่สามตัวนะ แต่ตัวจำได้ว่ามันมีไม่เยอะ อ่ะทีนี้เราก็เทกลับมา ไหนเอาว่ามันมันหลวมเหรอมันคอนเหรอ
เออทานมันหลวนทานทานมันหลวม
อ่ะ อืมแต่ตอนนี้มันแน่นแล้วอ่ะเรามาเทสกันนะผม อ่ะเปิด นี่เป็นไง เปิดเป็นไง เปิดเป็นไง
อ่ะประกอบ
อืม โอเค
ไม่มันไม่สลับนะเนี่ยมันอยู่อย่างนี้
อย่าจะอย่าบี้เดี๋ยวมันบี้
มันอยู่อย่างนี้เนี่ยไงและ ใช้แค่ตัวนี้ล็อกเองนะ
อืม
จะได้มาข่าวลองไหมเนี่ยไงดูดิ
เออเดี๋ยวล็อกก่อน นี่แค่นี้เอง
เข้าแล้ว ตัวนี้ก็แตก
เข้าอะไรล่ะ เอ้ยผิดทาง อืม
เอาลอกยัง
อืมเข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้ว
เข้าแล้ว นี่ลอง เปิดแฟลชดูดิเปิดแฟลชใส่
อืม
มันจะชาร์จไหมเปิดแฟลช เปิดแฟลชมาเปิดไฟมา
เปิดไฟไง
ชาร์จอยู่เห็นไหมนี่นี่ชาร์จอยู่
นี่ไงชาร์จแล้ว
เออ
แล้วมืดตื้อเลย
นี่ชาร์จแล้วชาร์จปกติแล้ว เออเจอแสงแค่นี้ก็ชาร์จได้
มันมันออนอยู่นะเนี่ยแล้วว่าได้อยู่ไหม
หืม
มันได้อยู่ไหมเขียวเขียวสองเขียว
มันอยู่นี่ เนี่ย
มันอ่อนแล้วนึงเนี่ยไม่ค่อยได้ตัดแดดแล้วตัด
เนี่ยมันอยู่สามเห็นไหมสามมันกระพริบเนี่ย
อืม
เวลาชาร์จอ้อมก็ดูด้วยสิไม่ใช่
ชาร์จต้องรอให้มันเป็นสีนี้
เออ
สีส้มๆอันนี้ไม่ค่อยได้ชาร์จแล้วสองวันแล้วชาร์จหน่อยเดียวแป๊บเดียวเองไม่ได้โดนแดด ไฟมันจะอ่อน
เดี๋ยวนะอันนี้ทำไมไม่เท่ากันล่ะทีนี้ อ๋อ นี่เท่ากันแล้ว
ล็อกไว้ไง
อ๋อนี่ล็อกไว้ อ่ะเดี๋ยวเทสให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้ชาร์จปกติไฟ เอาไฟหายแล้วเอา
<laughs>
อ่ามันไม่ชาร์จไงมันก็หายดิเออ
เออมันต้องโดน แสง งงว่ะ
มีอะไรเข้าไปไหมเนี่ย ต้องใส่แถบไม่ดีนะเนี่ย
ไม่มีหรอก
อ่ะเทสนะครับผม เปิดหนึ่งครั้งโอ้โหสว่างจ้า สองครั้ง สองครั้งติดหรือเปล่านี่สองครั้ง อ๋อ อ่า เดี๋ยวนะเอาใหม่นะ
ปุ่มกดไม่ค่อยตรงหรือเปล่ากดช้าจัง
กด
ปุ่มกดที่ตัวเองใส่แผ่นตะเกียไม่ค่อยตรง
สองตรงอยู่ อ่ะหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งสี่ครั้ง เรากดได้ปกติแหละแต่ทีนี้พี่กดไม่โดนอ่ะโอเคเรียบร้อยครับผม
อืม
อาการนี้ก็เกิดจากอ้อมเอาไปชาร์จไฟนะครับผมชาร์จเยอะจัดนะผมแล้วก็ หายไปเลยแล้วก็ไฟสว่างสีน้ำเงิน นะครับผม ทีนี้เราก็แก้ไขไม่ได้ครับผมเราจะต้อง เอ่อตัดสายเพื่อตัดวงจรไฟฟ้าออกก่อน แล้วก็ต่อใหม่ครับผมก็
มันค้างแน่ๆเลย
ใช้งานได้ปกติครับผม
โดนถ่านอ่ะ
อ่ะ หาก เอ่อ ตัวไฟฉายโซล่าเซลล์นะครับผมของใครนะครับผมมีอาการค้างแบบนี้ลองทำดูครับผมก็ ของ Sandto ทำแล้วก็ใช้งานได้ปกติครับผม